เอาครับ เอฟ ซี ครับฝนตกฝนห้อย ฝนกำลังตก เอฟ ซี เอ้ยเก็บดอกกระเจียวคือเก่านั่นล่ะครับ คนหลายหลาย เอฟ ซี เอ้ยแต่ว่าดอกกระเจียวสิหลายบ่ มาเบิ่งมาลุ้นกัน เอฟ ซี เอ้ยดอกแรกแหกมันของบ่าวหมูครับ มากับสาวหน่อยคือเก่า คนหลายหลาย เอฟ ซี เอ้ย มื้อนี้เข้าซ่าแหน่จักหน่อยกรีดยางซัวสิแล้ว เอฟ ซี เอ้ย นี่ครับอีกดอกอ้าว มานละ เอฟ ซี เอ้ย ฝนตกลงมาจั่งซี้แน่โอ้ยดอกกระเจียวมันก็สิซื่นสิบาน คนหาอยู่หากินกับดงกับป่าก็สิพ่อมีอยู่มีกินละ เอฟ ซี เอ้ยคันได้ตกมาจั่งซี้ครับนี่ โอ้ยงามๆเลย ฝนตกวังมื้อวานนี่ครับผมวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เอฟ ซี เอ้ย หาดอกกระเจียว ไปใส่เขียด ไปขัวใส่อึ่งละ เอฟ ซี เอามาเบิ่งมาหากันต่อครับหมานอีกก็สิไทยเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ เอฟ ซี เอ้ย เอา เอฟ ซี ครับสาวหน่อยพอแล้ว เอา โอ้ยงามไหมน้องถือฝนเนาะ เบิ่ง เอฟ ซี เอ้ย ดอกขาวงามดีเลยดอกกระเจียว
ฝนตกไหม
อืม คนหาก็หลายครับเพิ่นก็หาคือกัน <laughs> ย่างหาดอกกระเจียวคือกัน เอามาลุ้นมาหากันต่อครับผม ออกข้างทางนี่ เอฟ ซี บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับนี่ให้เบิ่งนี่ครับทาง ทางเพิ่นย่างเพิ่นเที่ยว ดอกกระเจียวออกนี่ครับนี่ ข้างทาง สาวหน่อยมาซับเอา
สายตาบ่คือกันเด้
นี่
เขาเนี่ยไม่เห็น
พอดีบ่าวหมูไต่อึ่งเมื่อคืนนี่ ได้บ่หลาย ได้พ่อขัวใส่ดอกกระเจียวคือว่านี่ล่ะก็เลยมาหาวัตถุดิบเพิ่มเติม เอฟ ซี เขาเอิ้นห้างธรรมชาติเนาะซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติเอา หากันต่อลุ้นกันต่อครับ
ไก่
กำลังแทงกำลังขึ้นเลยนะ เอฟ ซี สาวหน่อยเพิ่นเห็นเพิ่นตาดีเจ้าเห็นดอกเดียวนะ เจ้าคือบ่เห็นดอกนี่
ว่าท่านเหลียว
ยะ เฮ้อสาวหน่อยเอิ้นบ่าวหมูมาพ้อดอกกระเจียวเลย เอฟ ซี เอ้ย นี่ครับดอกหนึ่ง
โอ้ย
นี่ดินจังสี่นะแม่มันเจ็บง่ายเก็บดอกกระเจียว เอฟ ซี อ้าวหากันต่อครับหากันต่อ เอาครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูพ้อสองดอกดี เอฟ ซี นี่ครับดอกแรกเอิ้นสาวหน่อยมาขุดแล้วมาสาเป่า นี่อีกดอกหนึ่งครับ แค่แว่อยู่นี่ นี่ครับ เป็นดอกกระเจียวแท่งไม้ขึ้นไม้ เอฟ ซี ครับกำลังบาน อ้าวหมานแหละบัดตานี่ ซ้ำสิอยู่สิกินมาแหละ
เห็นว่าอยู่ไกลๆพุ่นดอกนึง
บ่ ดีแล้ว อืม นี่ ดอกหนึ่ง
ดอกหน่อยเลย
ไปย่างไปโซนเจ้ารถบัดนี้ มองเจ้าว่าเจ้าเห็นไว้ หากันต่อครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยเพิ่นพอไว้เพิ่นสิไปเอาของเพิ่นครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับหันหลังยังค่อยมาพอ เอฟ ซี บางหันนี่สาวหน่อยเอาอยู่หันครับมัน ห่างกันบ่ฮอดเมตรครับนี่ แน่บ่เห็น เพิ่นได้ย่างออกไปหันหลังมามาพอซ้ำ เอิ้นสาวหน่อยมาเอาแล้วครับพ่อไปสองดอกอีกคือเก่า เอฟ ซี อีกดอกนึงนี่ครับอยู่ในน้ำพุ่นหกหกพุ่นครับ มาสาวน้อย ว่าสิเอาเองเลย เอฟ ซี พ่อน้ำถอดใจให้สาวหน่อยมาเอาดีกว่า
เป็นฮีโร่ ฮีโร่บูหนาม หักแพงหอม
สาวหน่อยเพิ่นเอากระตาตั้งไว้ครับดอกกระเจียวบน เอฟ ซี ว่าหักกันแห้งเนาะว่าซั่นว่าพ่อน้ำเอิ้นมาเอาดอกกระเจียวว่าซั่น <laughs> อิ้ว จักสิวางได้เนาะเนาะมือหนึ่งก็ถือกล้อง เอฟ ซี เอ้ยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่สาวน้อย
ข้อยเห็นนี่หนังดอก
นี่แหละ เอฟ ซี คันส่วนมันออกมันก็พอได้เก็บจังซี่ล่ะครับ หาแล้วก็ต้องจำหม่องจำบอน
มันก็
เคลียร์พื้นที่ให้สาวหน่อยก่อน เอฟ ซี เกิดในน้ำครับ นั่นครับ เอฟ ซี ดอกบานเพเวอยู่นั่น ดอกใหญ่คือดอกหน่อยบุนี่ ซับจุ๊บ บ่ทันถึก โอ้ยขี้ดินเนี่ยบ่ทันเข้า <laughs> เอาหยาก เอฟ ซี มันน้ำ
มันดันไหม
อืมเอา หากันต่อ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวหมูสิพายางเลาะทางนี้ก่อนก่อนสิวกไปหากับสาวหน่อยหม่องกระตาเพิ่น ไอ้ว่างไว้ครับ มันเหลือตาเซียนเพิ่นหาเฮือจังใดดอก เอฟ ซี เอ้ยเฮือเพิ่นบ่อยากเข้ามาดอกมุมนี่เป็นอุ้มน้ำ แต่ว่าสาวหน่อยกับบ่าวหมูนี่ว้ายว่าแต่พ่อครับ ว่าแต่พ่อเอาเบิดน้ำบ่น้ำบุกเขาได้เอาเลย ใส่กระตาเจ้า
พ่นพ่น
ว้าย สาวหน่อยว่างกระตาเทิงพ้น ดอกกระเจียวนี่มักออกจังซั่น เป็นจุดไอ้อับสายตานำล่ะ เอฟ ซี เขาเจ้าแนมบ่เห็น บ่ย่างซาวคือเขาดอกสาวหน่อยก็บ่าวหมูนี่ ดอนใดเคยได้ก็วนอยู่หั่นล่ะครับคันจะเอาแค่พอกินบ่ต้องห่วงว่าได้แน่นอน โอ้ดอกใหญ่เด้เนาะ ดอกเริ่มงามขึ้นเอาหากันต่อครับผม แยกข้างกับสาวหน่อย เอฟ ซี แยกมาปุ๊บก็พ่อปั๊บบ่เอิ้นและละให้สาวหน่อยเพิ่นย่างสาวหาทางพุ่น ราคาเพิ่นพ่อบ่าวหมูสิได้ไปถ่ายคลิปเอาเอาเอง นี่ครับโอ้ดอกใหญ่เด้ เอฟ ซี ดอกงามดอกงาม นี่ สับแล้วก็งัดจังซี่เลย เอฟ ซี นั่นครับก็สิไปตัดอยู่ไอ้ช่วงอ่อนเขาพอดี นี่โอ้ดอกใหญ่ครับผมดอกนี้สุดยอดเลยหากันต่อครับผมมันหมานครับ เบิ่ง เอฟ ซี บ่าวหมูคือแนมเห็นนี่เฮ้อใบไม้ปกอยู่ก็ได้ยังเห็นอยู่ เอฟ ซี ห้อยเพิ่นเหยียบว่าซั่นเด้ครับนี่เขาบ่ทันได้ปรุงดอกขาวนะ เอฟ ซี บ่ทันได้บานก็เลยแนมเห็นยาก เหยียบก็เหยียบไปแล้วครับถึงเวลาเขาก็ ออกบานคือเก่านี่จังซี่ล่ะนี่ เออ เอฟ ซี เอ้ยหมานแล้วตัวนี้ เอาครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยพ่อแล้วว่าสองดอกเลยว่าซั่นเอิ้นบ่าวหมูมาถ่ายคลิป ยะยะ เข้าท่าแท้ว่า หาไปหามานี่มัน ก็สิได้คือเก่านั่นล่ะ ว่าคนหลายก็ได้ ออกใกล้กันเลยติ นี่ครับสาวหน่อยเพิ่นพ้อ ตีว่าได้เจ้าแนมบ่เห็นดอกนี่ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่ง เอฟ ซี กำลังแข้งกำลังบานดอกกระเจียว อ่าสุดยอด คันเขาได้ออกก็ออกบ่ไกลกันล่ะครับ เอฟ ซี นี่ สาวหน่อยพ่ออีกแล้วใกล้ๆกับสองดอกเพิ่นเอาวังหันละ ดอกที่สามแล้วเพิ่นว่า เออ คือละตัว เอาครับ เอฟ ซี ครับสาวหน่อยก็เอิ้นบ่าวหมูไปถ่ายดอกกระเจียวเพิ่นพ้อไว้บ่าวหมูก็เลยพ้ออีกดอกหนึงนี่ เอาหั่นตัวครับ ดอกใหญ่ซ้ำ นี่โอ้โหอ่อนสอนงามงาม เอา เอฟ ซี ครับสาวหน่อยเพิ่นพ้อแพ็คคู่ กระตาว่างไว้ใส่บุเพิ่นว่าบัดตานี้ ห้อย สิมีอุปสรรคในการย่างหากระตาแท้บัดตานี้ โย ออกหลายอยู่ เอฟ ซี แต่ว่าห้อยเขาเอาก่อนครับ เขามาก่อน เอา ผู้ใดมาก่อนกะ คือว่า เอฟ ซี หาของป่าเนาะ แนวมันออกบานขาวแผ่ๆอยู่ครับ อ้าวมาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ เอฟ ซี ครับ หากระตาพอแล้ว เอฟ ซี กระตาสาวหน่อย ห้อยเขาเอาว่าซั่น
อืมให้เขาขุดเอา
นี่โอ้ดอกใหญ่ เอาสาวหน่อยดอกนี้ใส่ไหม เอาหากันต่อครับปลานี่ก็พ่อกินดอกใสๆโอ้ยเนาะ
นี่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 
ตาดีแท้สาวหน่อยนี่ เบิ่ง เอฟ ซี เอ้ย เขาเกิดไต่ใบไม้จังซี่แล้วครับ
คนอื่นก็เลยแนมบ่เห็น
อืม ขาดสิเหลือตาเพิ่น เป็นของสาวหน่อย เอาหาต่อ
เมื่อนั้นสามสี่ดอกซ้อน
พ่อแล้วพ่ออีกเด้อ เอฟ ซี สาวหน่อย บ่าวหมูบ่ทันพ่ออยู่เอ้า ซับเอา แสดงว่าเขาเจ้าย่างโซนล่างว่าหั่น
ของยาง
อืม
ของยาง
เพราะว่าคนมันหลาย เอฟ ซี เขาเจ้าแบบ ย่างแข่งกันนะครับหานะแต่ว่าสาวหน่อยกับบ่าวหมูนี่ย่างเลาะครับนี่ห้อยเขาเอาใหม่ๆเห็นบ่ครับนี่ ขุดดินใหม่ๆอยู่นี่ เอาหาต่อครับ โอ้งามอีหลี เอฟ ซี เอ้ยบ่าวหมูพ้อไว้สองดอกครับ ก็สิปิดคลิปนั่นล่ะ เอฟ ซี เอิ้นสาวหน่อยเพิ่นมาเก็บก่อน สิปิดคลิปแล้วก็ให้เบิ่งดอกกระเจียวที่เก็บในกระตาเนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ละดอกหนึงครับดอกงามๆเลยพูนอีกดอกหนึง เอฟ ซี เห็นบ่ครับข้างต้นไม้ขาวๆเพิ่น เพิ่นเวิ้นอยู่เพิ่นโอ้อ่อนซ้อน
โอ้ หนังงาม
เอา บอกเพื่อนว่าพ่อขัวใส่อึ่งใส่เขียดยังพ่อแล้วครับผม
ค่ะ
เบิ่งขายาวครับโอ้ยเบิ่ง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 สาวหน่อยเธอ โอ้สุดยอด เฮ้ยเนาะ อ่ะซ้ำสิกินคือบ่าวหมูว่าล่ะ ปิดท้ายด้วยดอกบักใหญ่ โอ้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 
ฝนตก
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นบังตาไว้ให้ตินี่เขาแนมบ่เห็นเบิ่งโอ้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  โอ้ยฝนตกใส่ขี้ดินก็ต้องล้างดีๆแน่ เอฟ ซี เอ้ยยามกินเอ้า สรุปคลิปละ เอฟ ซี เบิ่งแล้วครับนี่ได้ละละพ่ออยู่พ่อกินละกับสาวหน่อยนี่ เอาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสาน เป็นกำลังอกกำลังใจให้สาวหน่อยแล้วก็ทีมงานต่างๆครับบ่ว่าสิว่านแหยิงปลาเนาะ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับสวัสดีครับ